มันเอาเรื่อง อู้ยุงเนี่ยมันเอาเรื่องยุงเนี่ยมันเอาเรื่อง โอ้โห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  กระพือกระพือกระพือ โอ้โหมันเอาเรื่อง ไหนใครบอกไม่แรงใครบอก 4JJ3 ไม่แรง วันนี้
โคตรดึงครับพี่
ดึงนะ
โคตรดึงครับ
โอ้อย่างตึงนี่ไงซับตึงของจริงอันนี้ตบเปียตบเปีย
มากับยุง
ตบเปียตบเปียงั้นเดี๋ยวเราต้องไปงูละทางมันไม่ค่อยมีว่ะ มาตบเปียตบเปีย เดี๋ยวดูคันนี้นะครับบอกก่อนเลยนะเลอานะจ๊ะนี่เปลี่ยนถ่ายไปเรียบร้อยแล้วซัดได้เลย โอ้โห ให้ตายเถอะนี่อะไรอ่ะ ไม่เกี่ยวใช่ไหมนี่คือตะกรุดใช่ไหม
น่าจะ
หรืออะไร
ไม่แน่ใจของขลังแล้วเว้ย
อันนี้ไม่เข้าใจ เฮ้ยของหังเดี๋ยวเรียกแขกนะเรียกแขกนะมา เรียกแขกร้านเนี่ย
เรียกแขกเรียก
เรียกแขกร้าน JM ไอ้เนี่ย เบิ้ลตัดเลยเบิ้ลตัดใส่แม่งเลยเดี๋ยว นี่
จัดหน้าร้านเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเรียกแขกอะเรียกแขกเลยดูยิ้มยิ้มยิ้มเฮ้ย เฮ้ยไงล่ะ ไงเล่ามาดูหน้าร้านเลยอะ โอ้ ไงเปิดหน้าร้านเลยนะ เปิดหน้าร้านนะ
จัดเลยวะล่ะพี่เดี๋ยวผมลง
เดี๋ยวถอยหลังก่อนเดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนเดี๋ยว เปิดหน้าร้านเลยเปิดหน้าร้าน <laughs> ดูเปิด เห็นไหมเห็นไหม เอ้ยดูหันหน้าไปดูหันหน้าไปดูด้วยหันหน้าไปใจเอ๋ <laughs> ใกล้ไปกันเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเล่า เว้ยไง รักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ขอยืมหน้าร้านหน่อยขอยืมหน้าร้านหน่อยเปิดตัวดิ เปิดตัวดิ น้อง ทำ 4J3 มาน้อง น้องทำมาครับ <laughs> ก็ทำรถอยู่ทำรถอยู่ขอยืมหน้าร้านเขาเบอร์หน่อย หันหน้าเนื้อไอตัวเนื้อไอตัวเนื้อ bye bye ด้วยเก้ มาขึ้น ไหนมาแล้วยืมหน้าร้านเบิร์นหน่อย โอ้โถนี่ฮะ JM Racing น้องชาย นี่อันนี้คบกันมาเป็น10 ปี รักกันมาก จุ๊บๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ผมมานี่ฮะอยากจะนำเสนอนะฮะกับ 4JJ3 คืออย่างนี้ หลายๆคนถามกันมาพี่เอกครับน้ำมันเครื่องเลอาเนี่ยนะ ใส่รถ ป้ายแดง ต้องเบอร์ไหน แล้วรถป้ายแดง ผมแต่งมานิดหน่อยอย่างนี้เร็วที่สุดในประเทศนะตอนนี้ในรุ่นของชุดสายไฟเดิม นะครับรุ่นปั๊มเดิม11ต้น แล้วจะไปใช้10 30บอกเอาอย่างนี้เปลี่ยน10 40ดีกว่าฉมังกว่าเยอะถูกไหมเพราะอย่างเงี้ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากแบบเหนียวหน่อยเอาแบบสบายใจก็เบอร์40ให้มันหนืดหน่อยเพราะว่าโอ้โหแรงม้าคุณแม่งขนาดนี้จริงไหมแต่10 30มันใช้ได้เหมือนกันครับยิ่ง clearance ไม่ได้เปิดเครื่องไม่ได้อะไรเนี่ย ผมถือว่าโอเค
นี่ไล่ข้างมาด้วยเจ้าของ
นะ ถ้าไล่ข้างใส่ได้เลย10
ว่า
30ก็ใช้ได้ครับ นี่เดี๋ยวไปเจ้าของ โอ้โหโคตรแรงอ่ะเสียงแม่งแบบแวะตลอดชุดไฟเดิมนะฮะ แล้วก็เร็วที่สุดในรุ่นปั๊มเดิม ชุดไฟเดิม 4JJ3 ไล่ข้างเพียวๆ เป็นไงสุดไหม สุดไหมโอ้โถของจริง เป็นไงออกดีตรงขี่โคตรดีนี่คือรุ่นใหม่นะฮะเขาเรียกว่าเป็นรถรุ่นใหม่ 4JJ3 นั่นเองนะครับ คันนี้ทำมาจากตาพิเชษยนต์แต่เจ้าของน่ารักมากวันนี้เจ้าของบอกว่าพี่ครับ ผมเห็นพี่ไปไลฟ์อาร์มหนองเสือได้ที่2คันที่1อยู่ตรงนี้ครับพี่อ้าวอย่างนี้เราก็มาจัดไป นะฮะและอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าผมใช้เลอาด้วยนะครับกูเลยต้องรีบมาเลย <laughs> เร็วที่สุดประเทศ
เลอาทั้งระบบ
ถูกต้องท้ายเลอาไปแล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องแล้วกูไป burn มาแล้วกูไป burn มาแล้วบ่อยออฟกูไป burn มาแล้ว นี่เดี๋ยวเข้ามาดูเลย นี่ฮะนี่เลย
พามาดู
นี่เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ชม
ลุงบินจี้
เอาลิ้นจี่ก็มาจ้า เอารู้จักขับลิ้นจี่มาขับลิ้นจี่มาช่วงนี้ขับจีใช้จีเสมอ นะครับ FC บางบอกขอบพระคุณมากฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านฮะ
แม่ขอเบิร์นยางทีเดียวนะ
ไป burn มอเตอร์ไซค์หน่อย
ขอทีเดียวเบิร์นยาง
มอเตอร์ไซค์อยู่ไหนครับผม
เขาจะมารีวิวรถ
จอดออกแบบเนี้ย โชว์ทีครับเมื่อกี้ไงก็จอดออกไปแล้วไง นี่ แล้วคันนี้นี่คือแบบ ขับได้จริงเป็นรถที่กิโลแค่ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูก่อน 7,900 7,000 โลรถ 7,900 นะฮะตีถ้า 8,000 โลอะ เกือบ 8,000 โลซึ่งเป็นรถใหม่ป้ายแดงอยู่แล้วนะฮะ คันนี้จะมีที่เห็นก็คืออันดับแรกคือ ประตูเป็นคาร์บอน ไม่ใช่คาร์บอนขอโทษเป็นไฟเบอร์นะฮะไล่น้ำหนักเป็นประตูไฟเบอร์ ส่วนรถนั้นเป็นตัว 3.0 นะเครื่องยนต์ 4JJ3 ครับเดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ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 โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับแม่วันนี้มาเจอกับเจ้าของแล้วนี่ดับเองไหมเนี่ย
สวัสดีครับพี่เอก อะไรนะฮะ
พัดลมจะดับเองไหม
ต้องปิดครับพี่
อุ้ยอ๋อผมปิดไว้เหรอ
ต้องปิดสวิตช์ครับพี่
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันมี วิธีทำแล้วให้พัดลมไฟฟ้าหยุดเองนะครับที่ระยองนี่แหละช่างเอกระยองทำได้เลย
ครับ ครับ ครับ
ร้อนถึงหมุน แล้วถ้าปิดสวิตช์ถ้าอุณหภูมิไม่ถึงมันดับเองเป็นพัดลมไฟฟ้าลองไปทำดูไม่กี่บาท
อื ม ครับผม
นะครับอันนี้แนะนำเดี๋ยวก่อนแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านนะพี่ฮะ
สวัสดีครับผมอั๋นอาทิตย์บุรพาครับผม
อันอาทิตย์บุรพานี่คือยังไงฮะเป็น
อ่า
ทำเกี่ยวกับอะไรยังไงถึงชื่ออาทิตย์บุรพา
อั๋นพัทยามันมีเหมือนเป็นอู่อะครับ
ครับผม
ผมเลยใช้อั๋นอาทิตย์บุรพาซึ่งเป็นชื่อของหนังสือพิมพ์ผมอะครับผม
อ๋อพี่อั๋นเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์
ใช่ครับเป็นนักข่าวฮะ
นักข่าวหนังสือพิมพ์อะไรฮะหนังสือพิมพ์อะไร
หนังสือพิมพ์อาทิตย์บุรพาครับ
เกี่ยวกับอะไรฮะ
เกี่ยวกับข่าวท้องถิ่นของจังหวัดชลบุรีฮะ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือในจังหวัดชลบุรีทั้งหมดก็จะเสพสื่อพี่
ครับผม
และตอนนี้หนังสือพิมพ์ยังอยู่ไหมยังทำอยู่ไหมฮะหรือยังไง
ตอนนี้ ประสบปัญหาโควิดเราก็
เงียบออกไปไหนไม่ได้ทำข่าวไม่ได้
หนังสือพิมพ์เราไม่ได้พิมพ์ครับแต่ว่าเรามาบูมทางออนไลน์ต่างๆครับผม
ออนไลน์ เหมือนผมเมื่อแต่ก่อนนี้ผมต้องบอกก่อนว่าโซทักเป็นหนังสือ
ครับ
อยู่มาก็10 กว่าปีนะฮะหนังสือที่เปิดมาน่าจะ10 ปีแล้วก็อันนี้ไม่ใช่พิษโควิด
ครับ
พิษมาร์คซักเกอร์เบิร์ก คนจับโทรศัพท์มากกว่าหนังสือ
<laughs> ใช่ครับ
มันก็เลยต้องเปลี่ยนผันตัวเองมากลายเป็นเพจที่ทำเกี่ยวกับ รถกระบะ
ครับ
เน้นเหมือนเดิมเพราะว่าตอนที่เราทำหนังสือก็หนังสือเกี่ยวกับรถกระบะเหมือนกัน นะครับพอทำสื่อแล้วก็ยังมุ่งเน้นไปอยู่ที่กระบะอยู่แต่ถามว่ามีมอเตอร์ไซค์มีรถเบนซินด้วยอะไรด้วยมันก็มีปะปนกันไปเพื่อที่จะแทรกแซงบ้างจะได้ไม่น่าเบื่อ
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วจับพลัดจับผลูยังไงฮะพี่อั๋นฮะทำไมดูลักษณะของพี่แล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นคนที่ขับรถซิ่ง น่าจะเป็นผู้ใหญ่ละ
<laughs> คือเดิมทีรถคันนี้ฮะลูกชายเขาขอเงินไปดาว ขอเงินไปดาวครับ
ครับผม นี่บ้านเดียวเนี่ยลมๆเนี่ยตรงนี้แหละเย็นๆ
ขอเงินไปดาวเพื่อจะมาวิ่งเคอรี่แต่พอเขาไปทำเคอรี่แล้วเนี่ย
อืม
เคอรี่เขามีรถของเคอรี่ให้วิ่ง ก็เลยรถคันนี้ก็เลย
อืม
ไม่ได้ลูกชายไม่ได้ใช้ผมก็เลยเอากลับมาก็เลยเริ่มต้นจากนิดเดียวครับ
ครับ
มันก็เลยตอนนี้ก็ <laughs> ยาว
เอาก่อนลึกๆจริงๆแล้วพี่อ่านเป็นคนชอบความเร็วถูกไหม
ครับผม ใช่ครับตอนเด็กก็เหมื
อ๋อ
อนทุกคนทั่วไปครับก็คือเริ่มจากมอเตอร์ไซค์ความชอบทั่วไปครับ
ครับผม
เด็กๆก็มีเหมือนกันครับมอเตอร์ไซค์กระดาอะไรเงี้ยผมทำให้หมดเหมือนกันแต่งนี่เลยแต่งแดงบางทรายอะไรท่อสูตร
ครับ อื
ครับ ความเป็นเด็กครับ
มนะครับผมนี่ฮะถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ชอบความเร็วอยู่แล้วล่ะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วล่ะชอบความเร็วอยู่แล้วนะครับผมเลย ตอนนี้มีโอกาสละมีกำลังที่จะแบบเฮ้ยทำได้แล้วก็ขยับมาเล่นรถใหญ่เลย ไม่ได้ทำแค่คันเดียวบอกก่อน
ครับ
รถไม่ได้ทำแค่คันเดียว
<laughs> ครับ
จริงๆมีอีกไหม
มีไททันอยู่กับพี่แจ็คอีกหนึ่งคันครับผม
ตอนนี้สถิติเป็นเขาบอกว่าที่หนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับอย่างไม่เป็นทางการอยู่วิ่งที่ 10.58 ครับ
อันนี้คือชุดไฟ D-Max หรือไฟเดิมหรือยังไงฮะ
ชุดไฟดีแม็ก
เป็น D-Max แล้ว
เต็มหมดแล้วครับ
อ๋อเต็มหมดแล้ว
ครับ ครับผม
10.58 แต่ body นี่คือสภาพเขาเรียกรถบ้านถูกไหม
ใช่ครับรถบ้าน
ในรุ่นของรถบ้านก็คือทรงแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับผมนี่จะประกายเป็นทรงนี้อ่ะอันดับแรกเดี๋ยวก่อนที่ไปถึงเครื่องยนต์เราให้ดูสรีระภายนอกก่อนดูดิครับคันนี้จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วก็คือโหลดด้านหน้าลงด้านหลังลงแต่ถามว่าโหลดจนขับไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น โหลดแล้วยังมีความเขาเรียกว่าขับใช้งานจริงได้ทุกๆวัน
ครับ
นะฮะอันนี้คือโหลดเยอะไหมพี่พอทราบข้อมูลไหมเรื่องโหลดไปกี่นิ้วหรือว่าลูกชายทำ
อืม ตะจัดให้หมดเลยครับตะ PHC จัดให้หมดเลย
อ๋อเอารถ ตาพิเชษยนต์เป็นคนจ่ายให้หมด
ครับ โครงล่างเต็มครับปีกนกถังน้ำมันเป็นอลูมิเนียมหมดแล้ว
อ๋ออยู่ในกติกาไม่ได้ผิดอะไร
ครับผม ครับผม
นะครับผมก็คือจัดให้เรียบร้อยในเรื่องทรง
ครับผม
นะฮะแล้วเรื่องระบบช่วงล่างนี่คือเขามี AR มีอะไรไหมหรือว่าเขาทำให้หมด
AM เดียวครับ
AR เดียว
ครับ
นะครับไหน AR เดียวยังเป็นข้างรถอยู่เลย
ระบบน้ำมันอะไรอยู่ข้างนู้นอยู่ข้างในนู้นหมดเลยอยู่ข้างใต้หมดเลยครับ
นี่ฮะ AR เดี่ยวแล้วฮะจริงๆตะเนี่ยถือว่าเก่งนะ
เก่งครับ
4JJ3 ตอนแรกเนี่ยบอกเลยว่าทำยากมาก
ครับ
เนื่องจากว่ามันฉลาดขึ้นเครื่องยนต์มันฉลาดขึ้นกล่องมันฉลาดขึ้น นะ มันก็เลยทำให้เราหลอกมันยากขึ้น แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย ถูกไหม
ครับ
ในรุ่นของ ชุดไฟเดิม
ชุดไฟเดิมปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิม
ครับ
พี่อั๋นผมถามหน่อยลงทุนไปกี่บาทครับสำหรับคันนี้
ก็ ผมขอพูดกว้างๆดีกว่า
กว้างๆอ่ะกว้างๆ
ก็ราคาก็ มันเหมือนชาวบ้านเขาอะ
จับต้องได้ไหม
จับต้องได้ครับ
จับต้องได้กับเวลา11เท่าไหร่นะ
ครับ 11.1ครับ
10โอ้โหเกือบ10อ่ะ
ครับ
แล้วเขาบอกไงมันรื้อเครื่องรื้ออะไรไหมครับหรือว่า ไล่ข้างอย่างเดียว
ก็ ไล่ข้างผมมองผมบอกว่าตาเอาไล่ข้างให้เต็มเลยนะแบบโอเพนเลยใส่เข้าไปเลย
คือไล่ข้างโอเพน
ครับผม
แล้วดูดิสไตล์หม้อน้ำเขานี่คือเปลี่ยนใหม่นะเป็นแม่น้ำวางตั้งถูกไหมฮะมันจะยาวมันจะยาวเห็นไหม
ครับ ครับผม
หรือว่าเดิมๆจริงๆมันต้องเป็นแนวขวาง
ครับ
แต่อันนี้มันยาวลงไปเพื่อที่จะได้ไม่รู้นะน่าจะเป็นปริมาณน้ำที่เยอะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ
นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกเรื่องมันต้องแก้วาล์วไหม
ทำทุกอย่างครับผมทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่างเลย นะครับระบบหัวชงหัวฉีดเปลี่ยนใหม่หมด
ใหม่ๆหมดครับ
แต่ลูกสูบก้านสูบข้อเหวี่ยงไม่ได้ทำ
ก็ยังไม่ได้แกะเครื่องแค่นั้นเอง
ไม่ได้แกะเครื่องนะฮะพี่ลองขับเองมั่งยัง
ครับ ก็ ลองครับแต่ว่าไม่ไ
ไม่ได้ขี่อะไรเร็ว
ด้ขี่ไม่กล้าออกแรงเท่าไหร่
คือใจเราชอบว่างั้นเถอะ
ครับ
นะแล้วขับเองทุกวันไหมในคันนี้
มัน ขับไปแบบบึ้มบึ้มเบาๆครับไม่กล้าอัดแรง
เบาๆ อ๋อจริงๆ
ครับ
จริงๆรถมันเหนียวมันอัดแรงได้แหละแต่พี่ไม่ได้ขับเร็วเท่านั้นเอง
ครับ ครับครับเป็นห่วงเป็นห่วง
และที่สำคัญ เพื่อนๆทางบ้านถามมาเนี่ยสไตล์แบบนี้รถไล่ข้างป้ายแดง รถใหม่ใช้เรอาตัว10 30ได้หรือไม่ได้ครับดีเลยครับตัวนั้นเหมาะเลยครับแต่สำหรับคันนี้เป็นเรอาตัว15 40เพราะอีกอย่างหนึ่งเอาพี่ไปแข่งด้วย
ใช่
ทำไมถึงชอบเรอาครับพี่
คือ ผมเห็นในโซเชียลแล้วกลุ่มนักซิ่งเขาใช้กันเยอะฮะผมก็เอาวันนี้ผมมาลองดู
อ๋อ
ก็โอเคนะเครื่องก็นิ่มดูฟังแล้วมันนิ่มนิ่มนวลดี
ที่สำคัญหอมด้วย
หอมด้วยฟุ้งฟิ้งด้วยครับ
ฟุ้งฟริ้งเลย นะฮะ
เขาบอกว่าผมใช้น้ำมันของพี่เบอร์40ขับจากนครศรีมาภูเก็ตเครื่องเงียบกว่าเดิมไอระบายลดกลิ่นหอมครับ
นี่สตาร์ทเครื่องเปล่า
นี่รีวิว
โอ้ขอบคุณรีวิวด้วยนี่มึงสตาร์ทรถมาเปล่าหรือมึงขึ้นสไลด์มาเนี่ยฮะเงียบกว่าเดิม <coughs> ขอบคุณมากสำหรับรีวิวคืออย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างฮะต้องอยู่ที่การลองถ้าลองแล้วคุณจะชอบต่อหรือคุณจะเลิกไปมันอยู่ที่ว่าคุณภาพของสินค้าว่ามันดีหรือไม่ถ้าดีคุณใช้ต่อแต่ถ้าไม่ดีคุณก็เลิกกันไปอย่างที่บอกฮะ มันอยู่ที่คุณภาพ
ครับ
ถ้ามันไม่ดีแล้วอ่ะมันให้ดังให้ตายห่ายังไงก็ดับ จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องลอง มันต้องลองแล้วคุณจะตอบโจทย์เลยว่ามันจริงหรือเปล่า
ครับ
นะครับผมโอ้โหแล้วนี่ดินี่แล้วบูทอยู่เยอะไหมคันนี้เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดู
บูธ อยู่70อะครับ
70
70ตอนไล่นะฮะตอนเอากลับมาเขาเหลือ65
เอาก็คือแบบลดลงไปหน่อยกะให้เราแบบได้ใช้ได้อะไรบ้าง
ลดหน่อยฮะ ครับผมครับผม
เพราะว่าถ้าตึงมากเกินไปเดี๋ยวจะขี่เล่นไม่ได้
ครับ
นี่คือรถที่เขาทำมานะฮะทั้งขี่เล่นได้แล้วก็แข่งได้ แรงม้าพอทราบไหมตะทำไว้เท่าไหร่
485ครับ
โอ้โห
485แล้วก็เขา
485
ไป จูนเพิ่มตอนวันที่ไปแข่งนะผมไม่ได้ถามว่าได้เพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่ที่รู้ที่เคลมเอาไว้คือ485แรงม้า
ครับผม 400 810 485แรงม้าตอน 11.3 ครับ
ตอน 11.3 นะฮะ
ครับผม
แต่ถ้าแข่งอีกมีเพิ่มหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง เรื่องแรงม้า
ก็คุยกันไว้แล้วครับคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง ตาเขาบอกไว้ว่าเดี๋ยวกลับมาจะขึ้นปั๊ม2 โลแล้วนะจะดูว่า10 เท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
ครับผม อันนี้เป็นปั๊มเดิมฮะ
นี่ปั๊มนี่คือยังไงฮะ
ปั๊มเดิมแล้วแต่ว่าไส้ในโมหมดเป็นของตาเป็นของ PHC หมด
อ๋อโมไส้ปั๊มเดิมเหมือนเปลี่ยนลูกปั๊ม
ครับผม
แคมเคิมเนี่ยไอ้ลิ้นจี่ผมก็ใช้
ครับ
แคมมานะ
อันนี้ PHC ทั้งระบบครับ
นี่เครื่อง 4JJ3 นี่จริงๆฝามันเป็นพลาสติกไหมเหรอ
ตาเขาทำให้พิเศษ
เปลี่ยนเป็นอ๋อเป็นฝา4JJ 1มาใส่
ครับ
หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะ โอ้โหเฮ้ยสวยงามมองไปก็คือเครื่อง D-Max 3000 เรานี่แหละ
ครับ
ตอนแรกสไตล์หลักเหมือนยูโรโฟนะฮะพอน็อต 4ตัว
อันนี้เครื่อง 3,000ฮะ
เป็นเครื่อง 3,000 นะครับตอนนี้เราจะมาดูน็อตหลักนี้ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนยูโรโฟเปิดมามันจะมีน็อตหลัก4ตัวอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
นะฮะโอ้ตอนนี้ก็แปลงไปเรียบร้อยแล้วเพื่อความคงทนด้วยไอระบายไม่ต้องมาเจาะเยอะด้วยตอนนี้ในยุคก่อน
ครับ
ต้องเจาะแบบแน่นๆเลยนะ
ครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เทอ
รถขี่ได้ดีจริง
เทอร์โบพี่เนี่ยลงเขาดูแลให้
ๆพี่ลงศรีโกศักดิ์
ครับผม
โอ้อันนี้เจ๋งอยู่แล้วครับสาขานี้รับประกันได้ อยู่มาเนิ่นนานนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่บอกครับคันนี้นะจริงๆ10 30ก็พอแล้ว
ครับ
แต่พี่บอกว่าเฮ้ยเอาแบบว่าที่เขาฮิตกันเนี่ย15 40แต่จริงๆแล้วถ้าไล่ข้างธรรมดาไม่ใช่โอเพ่นระดับนี้นะ10
อ่า
30เหลือเฟือครับท่านผู้ชมฮะ เออจริงๆเหลือเฟือ
คือผมใช้เบอร์นี้เลยนะ
ถูกต้องฮะนี่แหละฮะ15
โอเคครับผม
40แล้วถูกต้องแล้ว
ครับผม
นะฮะหอมฟุ้งฟุ้งฟริ้งไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้เดี๋ยวดูภายในหน่อยมีอะไรมั่งสำหรับรถคันนี้
ครับ
ลดน้ำหนักอย่างเดียว
ครับผม
ใช่ไหมแค่ประตู
ก็ประตูครับก็ พวงมาลัยเบาะแค่นั้นนะครับเหลือเบรกหน้าเดี๋ยวจะเปลี่ยนครับ
เบรกหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนด้วยตอนย้ายแบตเตอรี่ไว้หลังละ
ครับ
ตอนออกเนี่ยตรงมากๆเลยนะครับ
ครับ
ตรงมากๆคือเซ็ตมาดี แรงม้าเยอะไม่ใช่หมายความว่ารถจะเวลาดีด้วยซ้ำแต่มันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับระบบช่วงล่างเข้ามาเกี่ยวถ้าออกได้ยังไงก็จบ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะโอ้สุดยอดมากๆเลยคันนี้ฮะ ฝีมือของพิเชษยนต์ครับมาตรงนี้นิดหนึ่ง
เขาถามว่า burn ได้ไหมคะ
เบอร์ได้ burn อ๋อเดี๋ยวหันตูดเป็นงูนะมั้ง
<laughs> ได้ครับ
เดี๋ยวแลกออกมาหน่อยอันนี้ออกก่อนอันนี้ออกก่อนจัดให้แหมไม่ต้อง run-in อยู่แล้วน้ำมันเราโอ้โห
เขาบอกว่าดีจริงครับ ใช้ในเตตันไอระบายลดลงเยอะมากครับ
แต่ไอระบายกูนี่แม่งแสดงว่ามหาศาล <laughs> ขออนุญาตนะ
ได้ครับพี่
จัดสักหนึ่งผลงานเพลง
ได้ครับ
นะครับผมเอาล่ะ วันนี้น่าเสียดายมีอยู่คันเดียวที่เราต้องมาเพราะว่ามานำเสนอคือรถเดิมๆสภาพบ้านๆแบบนี้วิ่งเวลา
ครับ
11.1 ถือว่าแม่งโคตรแรง
ครับ
แล้วในราคาที่จับต้องได้
ครับ
นะฮะมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านไหมฮะ
ก็ วันนี้ผมมาลองดูน้ำมันเครื่อง
ครับ
ของพี่เอกดูก็
เป็นไงโอเคไหม
โอเคครับ
นี
ครับก็อยากให้เพื่อนๆลอง
่
อย่าเพิ่งเชื่อลองใช้ดูก่อนครับ
ต้องลองใช้ดูก่อนนี่เนี่ยไม่ต้อง
ครับ
run-in นะไม่ใช่เหมือนเครื่องยนต์ต้อง run-in เดี๋ยวจัดเลยแล้วกัน
ลองน้ำมันเครื่องหน่อยครับ
ขอสักหนึ่งซิงเกิล
ครับผม
นะครับผมถ้าเกิดว่าติดตามผลงานพี่นี่ติดต่อได้ติดตามได้ที่ไหนฮะ
ก็ เฟซบุ๊ก อธิบดีบุญชาลีครับชื่อผมเลย
มีขึ้นให้
ครับผม
หรือโทรเกี่ยวกับปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องทำโครงทำข่าวอะไรอย่างนี้ได้ไหมตอนนี้ยังทำอยู่
ได้ครับก็ ที่เบอร์085 085
ใช้บ่อยไหมโทรศัพท์ พี่ใช้บ่อยไหม
7644786
นะครับผม
ครับ
ตามนี้นะฮะขอบพระคุณคุณพี่มาก
ครับผม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญฮะเดือนหน้าเอาไปวิ่งเล่นกันผมเปิดรุ่นนี้ครับ 4JJ3 ชุดไฟเดิม
โหรออยู่ครับ
เปิดแล้วนะครับ 4JJ3 ชุดไฟเดิมปั๊มเดิม
ครับ
นะครับผมที่สนามบ้านฉางฮะวันที่ 23 เมษาเจอกัน นะครับผมเดี๋ยวไปเจอเจ้าคันนี้ดู
ครับ
นะฮะในโซนนี้เดี๋ยวได้ไปฉายแสง
ครับผม
แล้ววิ่ง 150 เมตรสงสัยจะตืดมาก
150 เมตรนะ
150 เมตรพอแล้วเพราะที่นั่นมันไม่ได้ยาว
อ๋อ
นะครับผม
ขอไปเซ็ตนิดนึงครับ
ถ้า201ตึงแน่นอน
ครับ
นะครับผมวันนี้ขอบพระคุณพี่มากครับอย่างฮะขอบพระคุณครับขอบคุณครับขออนุญาต
ครับพี่ครับขอบคุณนะครับ
เนี่ย
คำถามค่ะเขาถามว่า รถวิ่งใช้งานทุกวันควรใช้เรอาเบอร์อะไรครับ
ได้ทุกเบอร์ ได้ทุกเบอร์เลยครับได้ทุกเบอร์เลยฮะ ได้ทุกเบอร์ ได้ทุกเบอร์เนี่ยขอจับสักหนึ่งแหมเมื่อกี้ก็เปิดให้ดูแล้วทีนึงอะเอาสักหน่อยเอาไหนๆเดี๋ยวจะหาว่าแบบมาไม่ถึง ครับ ดีมากๆเลยครับ ขับดีจริงๆ ดูให้หน่อย ไปยัง